สวัสดีนะครับ คุณกำลังรับชมคุณบุ๊ก Channel นะครับ วันนี้ก็อยู่ในเกม Minecraft นะครับ อยู่ในเซิร์ฟมินิเกมนะครับ อ่า นี่ครับเป็นเซิร์ฟมินิเกมอันดับของประเทศไทยหรือเปล่า ไม่นะครับ มีคนแค่สิบแปดคนนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับเซิร์ฟเวอร์เปิดมีเออผมอยากโปรโมทเซิร์ฟนี้เพราะผมอยากเล่นนะครับ ซึ่งเข้าใหม่มาได้ไม่กี่นาทีเองเนี่ย เดี๋ยวก่อน ไม่เสียงมันเบาจังเกม เออ Windows off ไปแล้วเหรอ โอเค ว่าละ โอเคนะ ขออภัยที่เสียงไม่มี โอเค เสียงดังไปเปล่า อืม ดังไป ลดมั่ง อ่ะ ก็เซิร์ฟนี้เนี่ยเป็นเซิร์ฟที่สนุกมากเลยนะครับ เอ จี เอ จี สอง เซิร์ฟที่เหมือนอังกฤษนะครับ แต่เป็นไทยแต่แนะนำให้คนเล่นกันนะครับ อันนี้เลยเนี่ยเซิร์ฟมันนี่นะครับ ก็ลองมาเล่นดูนะครับ อันนี้คืออะไรก็ไม่รู้ไม่เป็น เออ ก็ลองมาเล่นกันดูนะครับ ซึ่งเป็นเซิร์ฟเพิ่งเปิดมั้ง ให้ทุกคนมาดูเล่นนะ แต่เซิร์ฟตอนนี้มีเยอะอยู่ ก็เออเซิร์ฟบ็อกเซิร์ฟเวอร์โหน้อยจังวะน่าเซิร์ฟเวอร์สี่แล้วไปสกายบ็อกหนึ่งก็อืมขึ้นไปลองไปดูกันครับ อันนี้คืออะไร ก็ เออเออเออ D D C O W มันคืออะไร ไม่เป็น โอ้ ตรงนี้ Survival มีสิบเอ็ด player ครับ นี่เป็นเซิร์ฟไทย อือหือโอ้ นี่อะไรวะเนี่ยเซิร์ฟเวอร์ จี พี เออ อะไรเนี่ย อืม